ทักทายสบายดีผมพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดคุณสุกลนะเพียงเนาะสุหม่องสุบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัก
มีและสินอนบ่ละ
แม่มันเลียโต๊ะ
แพงพี่น้อง
เป็นดี
อ่ะมื้อนี้กินชิ้นดาดพี่น้องเอ้ยกินหมูกระทะรวม
แม่
อ่าแต่ผู้สาวพี่น้องดำนาแล้ว
เอาอยู่เพื่อนอยู่อยู่เพื่อนนะนะ
เยอะ
กินหลายกว่าหมู่พุ่นนี่
อย่าบังเนาะ
เซเว่น แซ่บบ่ แซ่บบ่
เห็นว่ากูคนในหนาว ยังอันนี้สูงอมได้บ่
อะ
บอแล้วละแล้ว
บ่ถ้า
แนวทาผิว
แล้วผิวแล้วผิวผิวเด็กผิว
ออกมาหอดนี่ได้ได้แนวทาผิวค่ะ มันหนักเลยได้
แม่เปลี่ยนเปลี่ยนการ์ตูนให้มันเปลี่ยนการ์ตูนให้มันมันมาหมาเลย
พี่กระจูแม่
ไปแล้วมัน
มามาเออเอาเอานะก่อนเปลี่ยนหน่อยก่อน อัดบอก
เสร็จไหม
ไอ้ที่ก่อน
เออยามันมันมันหนังยาวัดวัดมันหนัง
คนจะอิ่มแล้วบ่ลูก
เมื่อกี้ได้ทำอะไร
อิ่มแล้ว
มา
เป็นหยัง
สาม
กูมีหยังในโทรศัพท์บ่
สาม สามเต่า สามจุ่ม
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
สามจุ่มพี่น้องเอ้ย
จุ่ม
มันก็จุ่มหนึ่งนะ
เบายาวมาเด้อเบายาว
มายาวเพิ่น อยู่พลานนะเพียงเนาะบ่ได้มานะหมู่
ตอนกินไหมหามีทางเขาอีกไหม
เพราะค่ะกินแล้วค่ะแม่กินแล้ว
นี่อย่าวัด เอาวัดมาพี่
อืม
เดี๋ยวเอาตัวนั้นใส่
ใครบ่เห็นปานใด
แต่ผู้สาวจุ่มเนี่ยผู้สาว
แง
มาพี่
มาพี่ไอ้เจ้าจะประทานดอก พวกนั้นเขาให้นางเลงตอน
บอจอยเรา
ข้างๆแกให้กระเต็กนี่
บอจอยแล้วขี้แล้วจุ่มเลยแล้วก็ขี้ขึ้นบาทเดียว เราจะอิ่มเลยจะเบิ่งอ่ะเราหลังค่ะ พระเจ้าให้กินเถอะละก่อน
กูสิตอกไข่ยั่วยั่ว
เงินหายแล้วแน่แล้วตอกไข่อยู่ๆ
เอาไข่นี่
กินแบบ
ได้เนี่ยนะคะ
บ้านๆดินๆนะเพียงเนาะกินแบบติดดินติดดินโมเน่น โมเน่นความสวยงามปานใดนะเพียงเนาะกินแบบบ้านๆสหายชาวนา บ่บ่ดราม่าเรื่องสถานที่นะเพียงเนาะบ่มีดราม่าเรื่องสถานที่ อันนี้เป็นไห่ทุ่งไห่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเกลือเป็ดเกลือไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันก็จะ
แล้วสำได้เนาะ สถานีมัน มันบ้าน
น้องแรปเตอร์กะ เยี่ยมขางแม่เฒ่าพี่น้อง มีแต่เฒ่าบ่ได้แม่เฒ่าใหญ่เฒ่าห้อง เฒ่าน้อยมีแต่ปะเฒ่าเบิด
เผ็ดตะวัน
นะพี่น้อง
อีเงิน
หยัง
กูกูว่าควรกูนี่
บ่ได้ยิน
ตัดออกเลยนะ
ก็ยังบ่ได้ยินเลย
จะไหนเขาเซียน
นี่เบน่าก็ตกใจแล้ว
มา กินดาด มันก็ขึ้นมาจะไห้นาพี่น้องเอ้ยสะผม
เบิ่งได้นี่นะ
ไลฟ์สดเลยนะเอ้ย บางคนตกใจแล้วยังได้บังคับนี่ยังบ่เห็น โตกล้ามใหญ่บอกแล้วว่าต้องมาซอยนี่ลาวนะมีแต่คนกล้ามใหญ่ๆสองตัว
เอาอย่าง เอาเห็ดผักบุ้งเอามา
มีแต่สาวงามๆหลานเฮากะ
บงกับเพชรเนาะ บงกับเพชร
นี่ผู้ใดมีแฟน จะไข่เขาคือแต่งแล้วก็
ยังยัง
โอ้ยอยากจะไข่แตกอีหานี่กะ
ผู้ชายคนเดียวกับผู้หญิงมาตอมซะเนาะ
ใคร
คนร้อย
เดียวก็บ่เด้
นั่งอยู่ดิ อ้าวอันนี้ผู้บ่าวอันนี้เขายังยังเด็กน้อยอยู่
กำลังขึ้นบ่าว
อันนั้นกำลังขึ้นบ่าว
มื้อนี้ก็บ่ได้ถือโทรศัพท์แล้วถือโทรศัพท์มาดีว่า
แก้ว
บอกให้มาซอยอ้ายไปนั่งรถไฟยาวโอ้โหครับ
แถวเดียวเลย แก้น้ำตาล
อิ่มเอาเดียว
คนนั่ง
กินตอนทำป้า
โนโน
ป้าวายถามหามึงแล้ว
อีหนามันก็แค่มันก็
อยากได้กล้อง
และ
บอ
ได้ไหม
อย่าเข้ากล้องก็บอกดี
คนน่ะ
หัวยองอะไรบ่กล้าเข้านะลูก
อันเอแอ
อืม
เอแอบ่ให้ป้ามันแหวบัดละป้ามันเอากระปูไปต้อนลุงมันอยู่อะนะ
ๆใช่พี่น้องจำกันหลายๆคน
แล้วลงเพชรเรากินกระปู กระปูมาแต่เวียดนาม
เพื่อน
อย่าแล้วแหล้วก็เราจะหายแล้วก็โทรหาเนาะ
ญาติญาติจับกระติกมาเนี่ย
เราเราโทรหาเราสายหนึ่งก็ได้
ฮะ
เอาอยู่ให้หน้าเขาไปได้ค่ะ
เขาอยากกินอะไรแม่เอ้ยปลาหวาน
ห้าตุ้ย เห็นเพื่อนในเรื่องกับพี่น้องกัน
บ่แม่น
เออบอกกินกับไข่นมหน่อย
ลุงอยู่
เราโทรหาแหละพ่อเอาวัน
ปลาวานโลฮะ
บอกกินกับให้นมบอกกินกับ
เลยครับว่า
ปลาหวานแบบอันซอง
แป้งนะจ้าเลย
ปลาหวานตัวน้อย
ถ้าเอาขึ้นไว้ตู้เย็นได้
ปลาวานตัวน้อยๆปลาแก้วนะ
แผ่น น้ำก้อนมีลืม
แม่ก็ดีใจด้วย
แผ่นน่ะแล่นเขาแต่เขาเห็นแต่เดี
ฮะ
กินแต่แซลมอนจ้าชาบูชาบี
ปลานะ ปลาหวาน
ปลามาแต่ไส
ปลาหวาน
ปลาปลาแดง
แต่กี้เขาเห็ดตัวใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเห็ดตัวน้อย
มามามา
ก็ทำมันชูมือนี่แล้วแล้วก็เพออก
มันผักอยู่ไหอยู่นะ ไปเนาะ
ปลาปลาแดง
แต่กี้เขาเห็ดตัวใหญ่เนาะทำไมแต่กี้เขาเห็ดตัวใหญ่
ไปขึ้นมา
แผ่นซัก
เออแพออกมาก็ประมาณกี่นิ้ว
เบคอนปลาให้กูหน่อยเด้อ กูหากะได้กินชิ้นเดียว
กินผักดิบ กินผักดิบ
แต่จะเอาไผเอาลง
เอาลงใหม่บ่อันนี้
เดี๋ยวอัน นี้ในตอนนี้
แล้วแต่
แม่จะเอาบอก
เอาชื่นมาหน่อย
บ่ข่อยข่อยถามว่าเอาลงใหม่บ่
ชื่นมา
โอ้ยหมูพี่ไผ่เอาซีนลงมาหลี
ละมัน
เฮ้ยอยู่มียากสิ่งกันจานนะเอ้ย
คนคืออิ่มไวทำไมลูกกินมากินนะแม่แม่ก้อนจะอิ่มแล้วลูก
ไอ้จอยมาพี่เด้อเขาไปยากสิ่งเด้อ
ย่างขึ้นมา
จะคือกินน้อยแท้
เอาตังมาพร้อม
มาแม่ไอ้จอย
เฮ้ย
อิ่มแล้วเดี๋ยวคือกินน้อยแท้
ให้อีดะบ่ให้อีดีมไปนั่งคุณจะก็ตังเอาตังให้อีดีมเลย
เราเจ็บแอลแล้วหนังนะ
เอาตังมาพร้อม
ยังไม่ได้
ตั้งดี
เจ้าญาติเขาแพ้ดอก
เดี๋ยวเลย
จะเบิ่งในห้องกับตาเขาหา
ดิมมึงเลย
ทางข้างจะให้กระเต็กอีโน่
เจ้าแหละเจ้าง่าย
ไอ้ดินง่ายมัน
กินเค็ม
ย่างก็ได้ได้ น้ำซุปเด้อในกล้องต่างกันเด้อ
กินเค็มเนี่ย
กล้า
นี่เจ้าของเค็มเมื่อกี้
กล้า
แพ็คเงินเบิดได้นี่แพ็คเงิน
เขายังไม่ได้กินข้าวน้อย
ไปเลย
น้องไผ่
ซีนเค็มซีนเค็ม
เขามีแพ็คเงินเบิดนะเอาของมึงมา
เงไปบางก็เงิน
เขาตั้งเป็นเดือนเขาตั้งเป็นเดือน
เงินไป
มันคือบ่เป็นมันคือบ่ไป
เป็นยังหรอก
เน็ตซ่า ขับไปเสียเร็ว
เอามันคือเป็น
คันที่กินแล้วก็กินคันที่ลิ้นแล้วก็ลิ้นอย่ามาทางกินทางลิ้น
ให้แล้ว
ใครเห็นโทรศัพท์ข่อยบอก
แล้วก็บุกจิกต่อป้าเม
โอ้ยนี่ก็ปีนี่ก็ว่าโทรศัพท์เลย
ขึ้นมาแต่ไหนาแขนโบราณ
โทรศัพท์เออ
เนาะ ปรุงเจ้ากับป้าไป
ไปอยู่พูดได้จังได
อะ
เงินมึงก็มาถ่ายเอากูเต็มเต็มไปทางอีน้อยไป
บ่ปรุงไหม เอาชอบบ่
อีน้อยมานั่งพี่มึงนั่งพูดไป
อายยัง เดี๋ยวเขาบังเจ้าละ
เอาสผมบวง
ไม่กินต่อนะใส่มะเขือใส่ยังไงแม่
เอ
กินหลายคนเนาะ
อ หากินเป็นหมูดีๆก่อนดีๆมัน
แซ่บ น้องว่ะ อีแล้ว
เออ
มันดีแล้วเด้อมันดีแล้วเด้อ
เต็มเลยเต็มกระโฮมเลยอ่ะ
มึงกะอันนั่นออกอันเบิ่งตีเบิ่งแต่ก็โทรศัพท์หาบอสิกินโทรศัพท์หาบอ
มานะแม่เอ ดีๆกินโมแซ่บ
เปีย
ใส่น้ำตาล
เอาแป้งนัวน้ำตาลมาให้เอื้อแน่
ว่างหาคนทางให้
เจ้าอย่าบังกล้องให้หลาย
เอ๊ะ
เจ้าจะเข่าเจ้าก็บอกกูถ่ายเอาเจ้าดอก
กำลังหาคนทางให้
กูจักงูจักหมาเอามานำทั้งลูกทั้งเต้าทั้งหลานโอ้ยตายแหละ
ไล่ ไล่ตี้กับโบเมื่อเลยนะ
โนจะมาเลยนำโน
แป๊บนึง
พอแล้วเป็นนัวเขาใส่ลายแล้วเป็น
อ่ะ
มันยุ่มมันหยี
นี่นี่นี่เร็ว
งามเลยสิ
เอาเอาเปลี่ยนโหมดใหม่เลยเด้อวันนี้เด้อ
ของแมลงว่ะ
แซ่บบ่ อิ่มแล้ว
โอ้ จงพวกอะไร
นั่งลงนั่งลง
เขามีกล่อง
ให้กาแฟนมมากินน่ะ
อ่ะพอดีแล้ว
เป็นให้ป้าบ้านกินเนี่ย
บอก
เอาพี่น้องป้า
เขาไปตักแก้ว
ผู้ชนะเลิศเด้อสองคนนี้ผู้ชนะเลิศเด้อ
ฮะกระเข่ามากิน
เออพากันมาเนี่ยเขาถาเขาออกไป
ฮะกระมา
อืมอันนี้ก็ผู้ชนะเลิศสาลายวงเด้อเนี่ย สงสัยซีนเบิดทางนะ
พอแล้ว
เอามามันแบ่งมันต้องอีกแล้ว
คือบ่
ถ่ายนะแบบว่าใส่ให้ลุงละก้นน้ำ
อ่ะสดก็งาม รอดจ้ะ
เดี๋ยวเอารถก็มันยังบ่เบิด เดี๋ยวให้พอกินก็ได้บุญ
บ่ได้คือมึง
อุ้ย
แม่
เงินจะไผ่มาดู
แม่บักเตอร์มันตุ้ยแห้งแล้วเสือหัดหรือว่าจะดึงเสือมัน
งับงับสิไปสักเครื่อง
อ๋อขี้โพน เอาละ
แม่ป้า ตรวจรถตรวจรถเป็ดเอา ปลาจังสุดท้ายจังเอาแบบพักหยาขาดนี้ใส่กันหมด
เอาสิ
เห็ดไปให้อันน้ำไม้ในเด้อ
เอาแล้ว ทำสุดท้ายมาแล้วนะพี่น้อง อยู่เถากัน
มันมาแล้วรถ ที่ไม้นะ บอกว่าเปลี่ยนต้นไหน
ยางใส่นอกมันบางทำหัวตลอดนะเปลี่ยนใส่นอกโลดของเฮาก็เป็น
ใส่ในใส่เข่า เบาเบา
เปล่าอยู่พัดลมปิดแล้ว
กินกับเฮ็ดน้ำแน่
เคยกินเลยเคยกระยะคือกัน
เห็ดมันไหนเอ๋
มันขึ้นโตมันจะบกแพ้เป็นตีนตม
ขวดอะไรเนาะเวลาเขาเปลี่ยนเขาก็กวดอะไร
มันโดนแป๊บเดียวแม่มือนี่นะ
เรียกเขาอยู่แล้ว
นอนหอดสมุน ถ้วยฮะสวัสดถ้วยสวัสดถ้วย
มึงสิกินบ่ไข่นี่จะลงขานะ
การขุดกูกับปาก
นะ
พอลงไปหน่วยนะ
มันจะกินกาแฟนมป้าอยู่
เอาเลยไหม ล่างก็ล่างก็ได้
เบิ่งเด้อแข่งล่ะ
อ่ามึงจะลงไปหน่วยมึงแค่กินน้ำมัน
เอาไว้เอาถ้วยมาใส่เออไหมร้อย
ขับลงขับลง เป็นน้ำมันกุ้งน้อยกุ้งกุ้งจาง
เอ
No
เอมันจะกินกาแฟนม
จังได้สิ้นตัวนี้กูยังไม่ได้กิน
เจ้า
อีฟ้า
จากตอน
กินพักใจ
ย่างไปเอาถ้วยเลยได้ไว้
จะเอ้ย
อืมเปิดประมาณหนึ่ง
กินแต่พักฉันกินแต่พัก
ไหวฮะ
กินพักสักนิ
จังได้ข่อยข่อยกินเค็มเนี่ย
ว่า ว่า
กินมานี่เอาลงรถเอาลงให้ไว้ไหม
ว่า ว่า
เอาซีลงเอาให้ไว้ไหมอ่ะ แอฟฟ้าไปเอาเลย
กินอิ่มซะก่อนกินอิ่มซะก่อน
นี่นี่เขาอิ่มแล้วเขาเอาลง
กินอิ่มก่อน เปิด
เกือบเกือบมันตำโทรศัพท์
ค่ะ
แป๊บเตอร์จะมีหนาประกอบส่วน
พัก ลงเลยพัก
อ้าวต้องเอเห็ดอะไรของมึง
ก็บริษัทของเพชร
อันนี้มัน
ฮะ
เนี่ยเขาหมักอะไรแต่เขาหมัก
กินได้
กินเลย
เขาหมักไปนี่เขาจะไป บอก
นี่เนี่ยมันมันหันได้จอย
เขาคือขี้โพนขึ้นอะไรเนี่ย
กูบ่อยากว่าเลยเรื่องของมัน
กินดานแพงมาก
อ่ะไปไปกับอีแม็กอีแม็กกินกิน ข่อยกินน้อยเดียวหนึ่งออก
แม็กไปกินหลายเลย
เออปุ้ยข่อยหามันเพราะว่าจ้อยจ้อย เห็นหน้าไม่แม่กินจะจอก
มาตั้งไว้นี่ลูกเอามาแม่ชีเห็ดไปให้ลุงมด
นี่จอกใหญ่เด็กกระเพง
ได้จอกใหญ่ลูกเห็นหน้าละลาให้ไหมเนี่ย
แก้วนะ
อ่ะไม่นุ่มวะ
อืม
กินเงิน
มันผ่านอยู่บ้าง
จะเป็นพี่สักกินเงินกับกินเงินร้านตัวเอง
เป็นยังโทรศัพท์จังอ่ะ มันสิใกล้ใครเป็นยัง
ใช่บ่ค่ะ
หืม
เพชรเพชรบ่ไปเด้อเพชรบ่ไปเด้อ
มาเด้อลูกมากัดได้
กินเยอะๆใส่อารมณ์ โอ้ยเห็นตุ๊กขี้ฟ้าลูกเห็นหน้ามาล่ามั้ย
นี่มันละละนี่กับพี่นม
บ๊ายบายเด้อ
จับกัน
สาม
บอกมาเลย
บ๊ายบายเด้อเรื่อง
ไอ้ไข่วะทางหน้าแมวไข่มาเนี่ยผู้ไข่อยู่
เฮ้ยกับพี่นมมันกินเลยแพ้เดี๋ยวในโฮชิ
พี่ฟ้าเอาไข่ก็นะลูก
โอ้โห
ไอ้เห็นมันเลิกกับพี่นม
แพทเอาไข่เขาเนี่ย เอาลงให้เขาไปแดงเนี่ยไปแดงกินได้ไข่เคยฮะ
อิ่มแล้ว
เห็ดมันกระแดงมันก็เป็นนมหาจอบ
รู้ให้เราเห็นปีกอยู่
บ่บ่ไม่ให้ข่อยยาใคร
นอนรับแม่กินสำนัก
เอเนี่ย
สองโมงบ่ายโมง
เอาไปไปเติม
ข่อยละคนรับกินจังคนรับไปนอน
พี่ใหม่พี่ฟ้าคอยเติมให้เจ้าแล้วเน็ตฮะ พี่ฟ้าคอยเติมให้เจ้าแล้วเน็ตฮะ
เบีย เอาไข่ให้ไข่แน่
เด้เด้ไข่น่ะนะ
โทรศัพท์คอยอยู่เทิง
เจ้ว่าไอ้เจ้าบูหูที่มันแม่
อืมไปเห็นเอามาเห็นเอาใหม่ลูกเด้เด้จอกสี
แม่ก็ได้
เอาเอาจอบมา
ฟ้าฮะ
ถึงร้านจบนะ
ถอกเอา
อืมให้เป็นใหญ่กินตัวนี้ฮะ
เถอะเลยนะ
ใช่
เจาะแล้ว
โอ้ กับให้นมออร์แกนิกฮะหลอกเก็บ
เฮ็ดแล้วเพื่อ
ตุกอยู่แถวไหนามาใส่
เฮ็ดเพื่อแม่เลยเด้อลูก
ออร์แกนิกเด้อกับให้นม
หาเก็บเหรอเก็บยังเกาะ
มาทีเดียวกับประจานซ้ำเนาะ
ปลากระปุกคนละสี
อาจารย์เออลืม
ขับลงมา
แบบกระตุกเพื่อนมึงคงมึงไงหนึ่ง
เออ
บอกมา
บอกให้แล่นไปเอา อ๋อเลย
ไม่ยากไม่ยากแล้ว ขี่รถไปเอาเนาะ
มึงดูอย่างหรอกแถวนี้จะตาย
ที่ออกก็ได้อะไรเออออกเลย
เห็นก็อิ่ม
พี่น้องมา
กระตุกอยู่เฮือนทางพุ่นอยู่เฮือน
บ่ใส่
จอกจ้าง
ทางพี่
ได้เลย
อยู่เงินไหนเงินในบ่อนมันบริใช้ก็เอามาใส่
อันนี้บ่ใส่ได้จะกินจะใส่
เพนน้องบไดิกิน
กินใช้อยู่นี่ตัว
นี่มันจะไปให้ผัว
ตกยางก็ได้
กินให้บอก
จอกจ้าง
เอาน้ำมาตั้งแรงได้
ลองมาทางจ้างนะพอได้กินนะกะทิลง
ได้ใส่ว่าจะ
สามสี่หน่วยในห้อง
แต่แล้วมันยังสิใส่อยู่กับป้าไว้อยู่คุณแล้ว กูเฮาสิแล้วแล้ว
ตอกใส่แก้ว
มากินเองแหละมาใส่กินเอง
หาหยัง
ตอกปักใส่เลย
เดี๋ยวเขาแถม
แล้วน่ะก็ ตักใส่อีกแล้วปรุงไปให้อีปลาเออ
เจาะเฮาก็มือใส่
ตอนนะจ๊ะ
กินหลายเด้อกาแฟนม
เพื่อน เพื่อนบัก
เออก็จะหน่อยสิลวก
คือเห็นให้เขาบอก
อร่อยไหม
อืมแม่บอก
ให้เขา
กูว่าเพื่อนบักอันลูกเอ้ย
บ่ให้เขาบางครั้งไป
ปรุงปรุงซอย
ไป ใส่หลายแท้
ตักแก้วใส่
ปรุงให้เราโลด
น้ำก้อนตื่นไหม
อ่ะน้อง
เดี๋ยวว่าแต่ต้นนี้
ไม่มากินสไตล์มากินเป๊ปซี่เดี๋ยวใส่
อืม
เดี๋ยวคนนี้
น้ำก้อนหน่อยๆเป๊ปซี่หลายๆอัน
ต้นชุบเรา
เมาได้ลูกเมาได้อย่าเห็นได้
น้ำก้อนหน่อยๆกับให้นมหล
กินเลยจ้ะ
บอกเอาบอกกิน
าย
เอาเองนะ
สวัสดี
บ่ได้ปลุกกิน
จานขอบใจ
จอบสวัสดีบ่เนี่ย
อืม
เอาบอลลอน
นี่
เอาอยู่บนหาดไฟมันคือบ่แห้งว่ะเปียเตาเนี่ย เปียเตาเขา
เดี๋ยวตัวนี้เตาทางนี้เงินแล้วของเตา
เอาเราแบบนี้เลยนะ
พอดีกินแล้วมึงจะฮ้อนหลาย
มันแสบทุกปีเลยนะ
ปล่อยกิน
ของใครนี่
ใส่เบียร์มึงคือบ่เอามาเย็นให้ผัวอันผัวซะหน่อยกิน
ผมใจ
เอามึงไปซื้อน้ำก้อนมึงบ่ได้ซื้อเบียร์
บอกได้สิบพันกี่ให้เงิน
มันใหญ่
ๆแพ้ไข่เงินสิบพัน
เงินทำอะไรถือมา อืม
อ้าวบอกมาซื้อน้ำก้อน
ฮะ
เออคือบอกเอามาจอดไป ล็อกแหลกล็อกแหลกอยู่
จาง จาง ไปดูกู เอาก่อน
แฮ่แฮ่แฮ่
แล้ว จอไม่เท่าเลย
นอนแล้วมันอยากอาบน้ำ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะ อิ่มแล้วพากัน ไปไปเป็นมาแล้วน้องเด็บเตอร์กัน
เพลงเพลงเพลง เขี่ยเมื่อเขี่ยเมื่อสิเลียนเองดอก
เลี้ยงมันตั้งแต่มา
กินแล้วเสียวนี้เอาอุ้มมาก่อนคุณเนาะ
อู้ย